เออ
เฮ้ยปากแดงอยู่เลยว่ะ
โอ้โห หยุดดีกว่า <laughs> ว่าจะเติมแล้วหยุดดีกว่า
เอ้าหนูหาย
หนูหาย
เอ้ยนั่นไง แล้วมันจะเห็นเราไหมอะ
เห็น สวยมากทุกคนแล้วดูลงมานะ
คิซี่ชิคเก้นเยส
เราเรียนนิเทศไง
ใช่ <laughs> คุณยายสปีด
โอ้คุณยาย
อุ้ยที่เราผ่านไป
เดือนเล่าไอ้นั้นเราผ่านตอนไหน
ผ่านตอนขากลับไง
จริงเหรอ
มันผ่านซอยอ่ะ
ขอบคุณที่ไม่เล่านะ อันนี้เอ้ย
เอา <laughs> นี่เอ้ย
โอ้ย แล้วเราก็ แกไม่เอาแบบผีๆด้วย ทุกคนก็คือตอนนี้นะคะเราก็ จะทำล้อก็คือแบบว่าเป็นฟีลว่าคลิปนี้คือคลิป ปิดจบละสำหรับปีนี้
ได้
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาแบบว่า
อ่า
มาทำ activity วันนี้กัน step แรกก็คือ จะพาทุกคนไปกินอาหารก่อน เพราะว่าเรามาถึงแล้วแบบว่า เราก็อยากกินอาหารก่อนใช่ปะแต่อาจจะไม่ใช่ชั้นนี้นะ
แต่ เอออาจจะไปขึ้นอีกชั้นหนึ่งเหรอ
เอออาจจะเป็นแบบว่าอีกชั้นหนึ่งแทนนะคะ
แต่มันแต่เราก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีเปิดไหมเออใช่ไหม
เราอาจจะไม่ค่อย plan ให้เห็นแบบว่า
แล้ว
บรรยากาศนะคะ เพราะว่า <laughs> มันติดหน้าคนอ่ะพอมันติดหน้าคนเยอะๆใช่ปะแล้วแบบขี้เกียจไปเบลอหน้าคนนั้น
คนเยอะมาก
แบบมันจะเพิ่มแบบว่าเวลาในการแบบ
โอ้ยน่า
ตัดต่อนานขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า อาจจะไม่ plan ให้เห็นบรรยากาศเท่าไหร่นะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ชั้นนี้พอดี
ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปเพื่อนกันอยู่นะคะ ได้หรือเปล่าไม่รู้
ได้ น่ารักหรอก
เลยเหรอ
น่ารักหรอก น่ารักอันนี้น่ารักนี่น่ารัก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม
ถ่ายแป๊บๆก็คือได้เลย ตรงนี้สวยมาก โอ้โห โอ้โห เลยล่ะ เลยล่ะ หนึ่ง สอง
นี่ละมุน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  แล้วมันจะเห็นเราไหมอะ
เห็น
เอ้ยมันจะเห็น
ก็มันเขียวอยู่ แล้วมันจะทำยังไง แกดูเขาไปสุดจะคอแล้วนะคะ
นี่
สองทุ่มแล้วนะคะแล้ววันนี้เราบอกเพื่อนว่าชิลๆเพราะว่า
เพราะว่าวันนี้เรากลับดึก
เราเราใช้ชีวิตกลางคืนอยู่ละเออ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านอาหารกันนะคะ
จะต้องไปแบบเติมพลังงานก่อน
ทุกคนเห็นปะ ไฟของจริงคือมันสวยมากทุกคนแล้วดูลงมานะ นี่สวยมาก คืออะไรอ่ะนั้น มันบดเหรอ
มันบด ชูนี่ชีสเพิ่ม dip อ่ะ dip อ่ะเออนี่เป็นฟราย
อันนั้นเป็นไฟราย
อันนี้ข้าวโพด
เออ
ย่างอ่ะ โอ้ตักบกกี
เอออันนี้อันนี้ต๊อกบกกีรสชีส จากที่ไปดูเมนูอาหารตะกี้ใช่ปะสรุปแล้วกินหรือเปล่า ไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันหมดแล้ว
ใช่ส่วนใหญ่มันก็มีแค่ไก่ที่มันเป็นแค่ปีกบนอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้ว
ถูกต้องก็เลยแบบว่า
น้องคอหักแล้ว
<laughs>
น้องคอ
เออ ก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่กินนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเพิ่มกันทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาเจียนนะคะ เดี๋ยวน่าจะจบที่ร้านนี้หรือเปล่า ดูรอดู
อันนี้แค่ว่าที่เราจะขาย
อันนี้ก็คือเมนูที่เราได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อว่า
Pretzel อัลมอนด์
อ่า แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือ
ใช่ปะ ชิคกี้ chicken
ถ
เยู
กนี่
้
โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูกัน อืม เอาเลยค่ะ มันจะเป็นตัวแบบว่าไส้กรอกข้างใน จริงๆเคยกินแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้อร่อย
มาชนกัน
บอกเลยแล้วว่าอร่อยมาก
ชีส
อืม อืม แต่บอกว่า เป็นการกินแป้งที่ไม่มีหนาม
เราค่อยไปหาซื้อน้ำ
อืมเราซื้อน้ำแล้วน่าจะ
เพราะของมันเริ่มหมดแล้วไง
คือตัวด้านในมันจะเป็นตัวไส้กรอกนะคะ แล้วก็แบบว่าคลุกด้วยผง อืม สามทุ่มแล้ว ไม่รู้ว่าห้างปิดกี่โมงนะ แต่คนยังเยอะอยู่นะ
เหมือน เหมือนมันขยายเวลาให้เป็นสี่ทุ่มป่ะ
อืม
แต่ว่าแบบครัวต่างๆมันก็จะปิดสามทุ่มปิดรับออเดอร์สามทุ่ม
อืมเสียดายทุกคนอยากไปกินร้านหนึ่งที่แบบว่า เราเคยไปกินตอนแบบว่า มัธยมอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีแล้วเสียดายมากร้านนั้นคือแบบในดวงใจมากๆ แล้วก็จำชื่อร้านไม่ได้ด้วย ต่อไปเราจะมาลองตัวเมนู
Pretzel อัลมอนด์เย
อืม้หอมมาก ทำให้กรุบ หวานหวาน
อืม อร่อยนะทุกคนลองไปชิมดู
อร่อยอร่อยนะ อร่อยเลย จริงๆมันจะมีไส้ ไส้หวานกับไส้คาว
น่ากิน อืม
อืมไปกินนะ อร่อย อืมแค่ดู เจอใกล้ๆ เนี่ย มันจะคลุกด้วยอัลมอนด์แบบนี้ทุกคน อร่อย อันนี้ไทย อันนี้ไทยอร่อยมาก โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะคะเรากินเสร็จแล้ว เสร็จในที่นี้คือไม่หมดนะ ตอนนี้เรามา แวะซื้อน้ำนะคะ เพราะว่า
แค้นคอมาก เราไม่ได้กินน้ำอ่ะ
แคน ถูกแคนคอมากตอนนี้ แก้วน้ำไม่ดี เอาโกโก้เลย
แค่นมโกโก้นะใส่ไข่มุกไหม
เขามีเขามีไข่มุกไหมอะ พี่มีไข่มุกอีกไหมอะคะ
พี่ไข่มุกอีกไหม ปิดแล้วเหรออ๋อปิดแล้วเขาเป็นค่ะ
บอกอะไรให้ <laughs> คือไม่รู้ว่าตะกี้ ไม่รู้ว่าตะกี้ก็อ่านมาหรือเปล่า แบบยืนเลือกเมนูอยู่ใช่ปะแรกๆก็ถามว่า พี่เปิดยังคะ แล้วก็แกก็ได้ยินว่า
เปิด
แล้วก็เลือกเลือก
พี่เขาพูดแบบเปิดเปิด
เออเขาไม่พี่คะ
เปิดหรือปิดวะไม่รู้แต่ว่าถ้าอ่านปากอ่ะคือเปิด
เออ
แล้วเรายืนเลือกกันแบบว่า ดิบดีเลย
อืม
ยืนเลือกว่าเออจะกินอะไรวะเถียงกันด้วยนะว่า
จริง
เออนะพอเราเลือก
เออ
สั่งปุ๊บพี่บอกว่าปิดแล้วค่ะ
พี่คะมีไข่มุกไหมคะปิดแล้วค่ะ
<laughs>
คือคอนเทนต์มากชีวิตเนี้ย
ก็
มันมี
ก็คืออดกินไปเลย
จริงมันมีสักวันที่แบบว่ามันไม่คอนเทนต์บ้างปะคอนเทนต์ตลอดทุกคน
ก็
แล้วเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเรานะคะอันนี้ก็คือต้นคริสต์มาส หน้าเซนนะคะ นี่ใครที่แบบว่า จะมาเช็คอินอะไรเงี้ยก็มาได้นะทุกคน หนึ่งสอง หนึ่งสอง สอง ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณ สะพานลอยนะคะ อ่ะให้ดูพวกแบบว่าแสงฟงแสงไฟเอ้ยสวยมาก
ใช่ ดีมาก
เห็นปะ เห็นปะ แล้วลมคือตีสุดๆเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็คือมาลองแบบว่าถ่ายรูปมุมนี้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็จะ กลับสงขลาบ้านเราแล้วนะคะ
เย
คิดถึงมาก้เลย จากกันมาชั่วโมงกว่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปแบบว่าเช็คอินแถบสงขลาอะไรเงี้ย ทุกคน จะบอกว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้คือ
สวยมาก
มันว้าวมาก ว้าวแบบ สุดๆ ว้าวแบบที่สุดแบบที่สุดที่สุดที่สุด คือแบบ ที่สุดอะคือไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้เป็นปีแรกหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ
โคตรจะโรแมนติก
สวยมาก สงขลาเมืองแห่งโรแมนติกไม่เกินจริง ทุกคนคือสวยมากๆ คือตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะ แต่คือคนก็แบบยังมาเช็คองเช็คอินอะไรเงี้ย กันเยอะแยะนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู จุดแลนด์มาร์กอะไรเงี้ยทุกคนสวยมากแล้วที่สำคัญคือเหมือนด้านหน้าจะมีร้านอาหารขายของอีกด้วยนะคะ มันโรแมนติกมากดูดิ โรแมนติกแบบมากๆมากๆแบบมากๆทุกคน พาครอบครัวมาได้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาของกินกันนะคะ เรา ค่อนข้างที่จะหิวน้ำนิดนึง ตอนนี้คือห้าทุ่มละ ร้านส่วนใหญ่ เริ่มปิดกันแล้วนะคะ <laughs> เขา เออเขาก็ปิดตามเวลาแหละ
ใช่
คนคือร้านเยอะนะ เราก็ไปซื้อขนมปังยืดมา
ยืดสายลุ้งมาด้วย
ว้าย
ว้าย
แล้วเราก็จะมายืดให้ทุกคนดูนะคะว่ามันจะแบบยืดไหม ก็คือเราอ่านี่หน่อยเหรอกลับอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เราต้องยืดนี้ก่อนป่ะ
อืม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาแล้วมันก็ขาดอ่ะ
เนี่
ไปได้แล้วป่ะ
ย อ้า อืม โอ้โห ขาดไปแล้วนะ
คือตามไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนอะ เฮ้ย
อืม มันบอกว่า สีรุ้งเลย ให้เพื่อนรีวิวรสชาติหน่อยค่ะ
ก็ยังรู้สึกว่าก็อร่อยทุกคนลองมาชิมได้นะ ก็มันคือสายถ่ายคอนเทนต์
อืม
สายแบบสาย story อันนี้ก็คือแบบมากินได้เลย
ยืดแบบ
จริงไหนลองยืดดิลองยืดดิ
ยืดอีกไหมวะ
<laughs> ไม่แต่ทางร้านนะเขาบอกแล้วว่าให้รีบกินเพราะแบบมันจะไม่ยืด
อืม อืม <laughs> ทำไมอ่ะ ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลย
แต่
แนะนำนะคะ ใครที่ซื้อให้รีบยืดตามที่คำแนะนำของร้าน
อืม
ทำไมมันไวจังอ่ะ
ไม่หรือชีสมันหมดวะ อืมมันแบบอืม
ที่สุดเข้ากันมาก
ก็คือ
ตัดเลี่ยนได้ดี
มันต้องห้าด้วย อุ้ย
ชวนทำอะไรวะ ใช่
ไม่เราโฆษณาไงเราเรียนโฆษณามันก็ต้องแบบ
ใช่ เราเรียนนิเทศไง
ใช่
ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อยากจะมาเที่ยวสงขลาอะไรเงี้ยก็มาเที่ยวได้นะคะ ทุกคนแบบ feel มันดีมากทุกคนดีมากๆมากๆแต่ว่าน้ำอาจจะแรงนิดนึงนะคะ ตอนนี้อืม
เพราะว่ามีธงแดงปักอยู่ด้วย
ใช่อาจจะแบบลงลงเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเพื่อนบอกว่าอยากแต่งอะไรที่ไม่ใช่แนวตัวเองใช่ปะ
ใช่
และฉันบอกว่าให้ทำใส่อะไรวะแต่งโทนอนงไงแล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันจะหวานเกินไป คือรูปที่ฉันลงใหม่อ่ะที่มันเป็นชุดสีแดงอ่ะ
อ่า
มันก็แหวกแนวฉันไปแล้ว
แต่ล่าสุดเปลี่ยนแล้วไงอย่างวันนี้อะสีแดงไม่เคยใช่ปะล่ะเลิศละ
no
สีแดงแรงฤทธิ์เลยล่ะ
ถูก ก็คือวันนี้ก็คือสีแดงโทนเดียวกันปะเนี่ย
เอม
อาจจะ
อา
นิดหน่อย
นิดนึง ฉันอาจจะเข้มแบบนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ฉันอาจจะแบบแดงสด
อันที่เป็นไฟนี่คือเรือหมดเลยเหรอ
เรือ
สามารถตกหมึกได้เยอะไหม
มัน อุ้ยแต่อยากไปตกหมึกเว้ย
เนาะ
เหมือนมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันมีให้เช่าเรือไปตกหมึกอ่ะ
เออจริงเหรอ
มัน
เลิศว่ะ
ว่ายน้ำเป็นปะ
ไม่
<laughs> แล้วสมมติถ้าตกอ่ะ
ก็ก็ก็ช่วยด้วยค่ะ
ทุกคนเคยฟังผีพายปะ ฉันกลัวผีพายมาก
เออเอาปะ ผีพายในน้ำใช่ไหม
มันผีพายในน้ำอ่ะที่มันแบบผมยาวๆแบบผมพันๆกันอ่ะ
เออ เออแล้วดูเวลาเล่าด้วย
<laughs> แล้วเดี๋ยวขับรถขับ
เออเอาดิ
<laughs> เฮ้ยแต่มันน่ากลัวจริงอ่ะทุกคนอ่ะสมมติถ้ามีทุกคนให้นึกถึงเรื่องเรื่องเนี้ยทุกคนกลัวผีอะไร
มูดมันก็มาแหละ
ไม่แต่ฉันกลัวผีพายกับ
เม้นมานะคะ
โอ้เหมือนมากแต่ฉันกลัวผีพายกับคุณยายสปีด
โอ้คุณยายสี่
เฮ้ยที่เราผ่านไป
เรื่องเล่าไอ้นั้นเล่าผ่านตอนไหน
ผ่านตอนขากลับไง
จริงเหรอ
มันผ่านซอยอ่ะ
ขอบคุณที่ไม่เล่านะ
<laughs> เขาบอกว่าคุณยายสปีดอ่ะเป็นคนที่แบบเป็นบวชเป็นแม่ชีใช่ปะ
เออ
แบบตอนกลางคืนอ่ะเขากำลังแบบเอาขยะมาทิ้ง
อืม
แล้วมันมีวัยรุ่นกลุ่มนึงที่เป็นเด็กแว้นอ่ะ ขับรถชนแก
อืมอืมอืม อืม
ก็คือแบบไปแบบ ไม่รู้สึกตัวเลยก็คือแบบ
อืม แล้วคือทางที่เราผ่านเมื่อกี้
ใช่ทางที่เราผ่านเมื่อกี้อ่ะ
ตอนกลางคืนไหม
ใช่
ตรงไหนวะ
ควรลองไปไปไปดูได้เพราะว่า
เออ
ฉันไม่รู้ว่าเล่าถูกเล่าผิดแต่ว่า มันน่ากลัวจริงๆอุ้ย
อืม
ทุกคน
ทุกคน
เขาใช้ลิปฉันค่ะ
อันนี้เอ้ย
เอา <laughs> นี่เอ้ย
อุ้ย เป็นลิปที่เพื่อนให้นะคะวัน
คริสต์มาส
คริสต์มา สน่ารักน่ารักแบบน่ารักมาก สีมันจะออกแบบว่า
ตุ่นตุ่นปะ
berry berry
เออมันออกตุ่นตุ่น
ถูก
อุ้ยเดี๋ยวฉันจะเอามาใช้บ้างดีกว่า
แล้วเราก็
เอาด
ให้กับสองเท่านะคะ
ี คนมันจะรวยเนาะ หนูมีเสียเลี้ยงละ ฝากตัวฝากใจด้วยได้ปะ เลี้ยงพี่ด้วยนะ
ไม่แต่ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าไง
อุ้ย
ใช่ได้ปะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือไม่ได้นัดนะทุกคนเอาจริงป้าพยายามทำให้เนียนที่สุดละ
แล้วก็ว่าทำไมให้พูดยาว โอ้
คือพยายามทำให้เนียนที่สุดแล้วทุกคน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนี่เดี๋ยวเราใช้ดู
รู้เออ
เฮ้ย เขาปิดไฟหนูแม่
คือเขาไล่เราปะ
เขาปิดไฟหนูแม่
แรงมาก
แป๊บนึงนะแม่
แรง
ว้ายอุ้ยปากแดงอยู่เลยว่ะ
โอ้โห หยุดดีกว่า <laughs> ว่าจะเติมแล้วหยุดดีกว่า
เฮ้ยปากแดงอยู่แล้วนี่
อือหือ หยุดดีกว่าหยุดก็ได้วะ
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะทาอันนี้ให้ดูเดี๋ยวให้ดู
โอ้โห
เฮ้ย
ตอนนี้คือปากไปก่อนแล้ว
ตกใจไหม
อาจจะไม่ ตกใจเลยแม่ อาจจะหยุดเลยนะ แม่แต่แกแกยังเติมต่อได้ใช่ไหม
เดี๋ยวท้าดู เขาแกะยัง
รู้ป่ะมันคืออะไร
ลิป ชามิดด้วยค่ะ
ดูดีๆมันคืออะไร
ตาแก้มปากอ๋อทาแก้มทาแก้มหมดแล้วกูเช็ดปากทำไมวะ
อ่ะตะกี้เคยเช็ดปากแล้วเหรอ
เช็ดปากไปแล้ว
แป๊บนึงมันอาจจะได้เช็ดจากการเออแป๊บนึง เอ่อ blush on เนื้อน้ำนะคะ
แบบเธอลองทาแก้มเธอดิ
นุ่มละมุนราวกับฝันโมเอิม
อ๋อแล้วลืมลืมถ่ายสตอรี่ แม่กูแก่ไปแล้ว
ทาบลัชสามจุดในบริเวณที่ต้องการและใช้มือเกลี่ย
มันก็ขอเลยกันแล้วกัน
แล้วมั่นใจด้วยว่า แกมันมันมันเห็นหน้าแกอยู่นี่ แกไม่เอาแบบผีๆเด้อ แกขออาจจะเป็นแนวด้านหน้าก็ได้นี่ ไม่เอาผีดิเข้าใจว่า
ก็เรีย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  หนึ่งสองครับ
เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดู สถานที่ตรงหน้าเรามันสวยมากโรแมนติกโคตรโคตรนี่เห็นปะ มันจะมีความไฟอะไรอย่างงี้ คนมันโรแมนติกมาก โรแมนติกแบบสุดๆคนให้ดู แล้วไหนหนูล่ะ
เอ้าหนูหาย
หนูหาย
เอ้ยนั่นไง
อ้า นึกว่าหนูหายไปแล้ว
หนูมันตัวเล็กเฉย
น่ารัก ให้ดูให้ นี่ ใครจะมาแบบว่า เช็คอินได้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาที่ว่า ถ่ายรูปมุมไหนดี
ๆคือถ่ายรูปให้อ่ะ คือมันสวยนะคืออะไรนะ
คือมันสวยแต่ว่า
แต่สวยแต่แต่แบบใดวะ
คือมันสวยเลย แต่ว่า อาจจะต้องแบบว่าองค์รวมให้กว่านี้ไง
แต่แบบใดวะ
เนี่ยสวยเลย แต่ว่าเราอาจจะแบบเอาเอาสีนี้สีนั้นสีนั้นมาแต่ว่าสวย
อ๋ออาจจะต้อง
ถ่ายสวยเลย
คือเราได้รูปมาแล้วแต่ว่า เราไม่รู้จะถูกใจเปล่า <laughs> มันโรแมน
So pretty, so beautiful and
โรแมนติก
yes
เย้
so โอ้โรแมนติกมากถูกต้อง
จริงยิ่งถ้าเขาเปิดเพลงนะ เป็นเพลงรักประตูนี้เหรอ
เออ เห็นไหมล่ะ พอเราเข้ามาใกล้ๆแล้วมันไม่สวยเลยเห็นปะ
หรือฉันเข้าไปอยู่ด้านในปะ เออ
พอเราอยู่มุมที่โมกับมันสวย
จริง
เออนี่ไงถ้าเข้ามุมนี้อะ
ฉันต้องทำไงเนี่ย
เออตรงนั้นอ่ะอาจจะต้องเปิดแฟลชใช่ปะ
เออ
เนี่ย
อืมมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เข้ามาตรงนี้
โอ้ย
แต่มันเป็นโบอ่ะ
มึง เราเดินไปหาคนก่อนดีกว่า
เขาไม่ได้ตามเราแก
แกกูกลัวไง
เออ
เราเป็นผู้หญิงสองคนไงแก
ถูก ทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นสำหรับภารกิจวันนี้แล้วนะคะ
เย
เย้
้
แล้วตอนนี้คือไฟด้านหลังเราเขาก็แบบ
คือเขาทยอยปิดแล้ว
ปิดแล้ว
เพราะว่าตอนเนี้ยคือเที่ยงคืน
ใช่
ยี่สิบสี่แล้ว
ถูกต้องก็คือแบบว่า มันก็ดึกแล้วแหละอะไรงี้ เออ แต่จริงๆแล้วก็
แต่ก็ยังมีคนทยอยที่ยังถ่ายรูปอยู่
ก็มี ใช่ แต่ว่าเขาเริ่มปิดแล้วอะทุกคนก็ประมาณนี้เป็นคลิปแบบว่า
ใช่ใช่
feel feel chill ๆสิ้นสุดสำหรับปีนี้นะคะ จะพูดอะไรก่อนที่แบบว่าจะสิ้นปีนี้ไหมอ่ะมา
ก็ขอให้ ภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้า ก็ไม่เจอคนใจร้าย แล้วก็ เจอคนที่รักเราเยอะๆ ไม่แบบ ไม่ทำให้แบบเรา ยังไงอ่ะแบบ ไม่เจอคนที่ทำให้แบบหัวใจเรา toxic อ่ะแบบ ไม่รู้ว่าปีนี้เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเนาะ แล้วก็เจอคนหลายรูปแบบ แต่ก็ขอให้ทุกคนไม่เจอ คนที่ทำให้หัวใจเราแบบบอบช้ำ แล้วเธออะอยากพูดอะไรปะ
ถ้าใครที่แบบว่ากำลังรู้สึกว่าแบบว่า เอ้ยเราเดินเส้นทางผิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ้า
อืม
ถ้าเลือกอีกแบบนึงมันอาจจะแบบว่าโอเคกว่าอะไรอย่างงี้จะบอกว่าไม่ทุกคนไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทางแรกที่เลือกอะมันถูกต้องแล้ว เพียงแต่ว่าทุกทางอะมันมีแบบว่าทางทางออกของมันอะไรเงี้ยทุกคนเอออย่าไปเครียดมากอะไรที่แบบว่าเราคิดไม่ออกอะไรเงี้ย
ใช่
ปล่อยให้สมองเราได้พักอะไรเงี้ยนั่นแหละทุกปัญหามันมีทางออกของมันอยู่เสมอเพียงแค่แบบว่ามีสติกับมันสติ
ทุกปัญหามันจะมีทางออก สติค่ะ
มีสติกับมันเยอะๆอ่ะตอนนี้ฉันเริ่มจะไม่มีละเริ่มง่วงนอนละ <laughs> เออแหละก็แค่แบบว่ามีสติเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าคิดอะไรออกนะคะนั่นแหละอืมก็สำหรับปีใหม่นี้ก็หวังว่าทุกคนจะพักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะคะอยู่กับครอบครัว ไปเที่ยวอะไรงี้ก็ให้รางวัลตัวเองด้วยก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยเนาะก็
Yeah.
สวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายปีสองศูนย์สองห้าแล้วขอบคุณเรื่องราวที่ผ่านมามากๆก็นี่แหละเจอกันใหม่ปีหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย